ภาสกรไวนา ขอมอบเวลาให้กับศาสนาจารย์ภาสกรไวนาครับ
ในพระคำของพระเจ้า ซึ่ง พิธีกรก็ได้กล่าวไว้นะครับส่วนหนึ่งแล้วผมจะมากล่าวอีกครั้งนะครับ จากพระธรรมปฐมกาลบทที่สองข้อยี่สิบสี่ พระยาเวห์พระเจ้าตรัสว่าการที่ชายผู้นี้จะอยู่แต่ลำพังนั้นไม่ดี เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่เหมาะสมกับเขาขึ้น และในข้อที่ยี่สิบสี่ตอนหนึ่งบอกว่า เพราะเหตุนั้นผู้ชายจะละจากบิดามารดาของเขา ไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ในพระธรรมสุภาษิตบทที่สิบแปดข้อยี่สิบสอง ใครจะพบภรรยาก็พบของดี และได้รับความโปรดปรานจากพระยาเวห์ และในสุภาษิตบทที่สามสิบเอ็ดข้อสิบข้อสิบเอ็ดได้กล่าวบอกว่า ภรรยาที่ดีเลิศประเสริฐใครเล่าจะหาพบ คุณค่าของเธอล้ำเลิศกว่าทับทิม สามีของเธอก็ไว้ใจเธอ และเขาจะไม่ขาดประโยชน์ใดๆอันนี้เป็นพระวจนะตอนหนึ่ง พระเจ้าได้ทรงผูกพันมนุษย์ คู่แรก ถ้าเราศึกษาจากพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์เล่มแรกคือพระธรรมปฐมกาลคือเจเนซิส หลังจากพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว พระองค์ได้ทรงสร้าง ให้เป็นชายและเป็นหญิง พระเจ้าได้ทรงผูกพันมนุษย์คู่แรกและในคู่คู่ต่อๆมานั้น โดยการที่เขาทั้งสองมีความสัมพันธ์กันไม่เพียงแต่เป็นเพื่อนและที่จะมาเป็นสามีภรรยากันก็คือในพิธีมงคลสมรส ดังนั้นคริสเตียน เราถือว่าพิธีมงคลสมรสเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์ จริงจัง ไม่เล่นเล่น ถ้าใครดูถูกดูหมิ่น ก็จะไม่ได้รับพระพร ดังนั้นพิธีวันนี้ เรามากระทำ ไม่เพียงต่อหน้าแขกญาติมิตรเพื่อนพี่น้องที่มาเป็นสักขีพยาน ที่จะมารับรองการเป็นสามีภรรยากันถูกต้อง ที่สำคัญก็คือจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า พระเจ้า จะอวยพรในคู่สมรสวันนี้ พิธีมงคลสมรสนี้ทุกอย่างจะเริ่มก็ที่มาจาก พระเจ้าให้พระเจ้าเป็นเอกเป็นหนึ่ง ครับในพระคัมภีร์ก็บอกว่า พระเจ้าเป็นผู้สร้างสรรพสิ่ง ทั้งชีวิตของมนุษย์ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนมาจากพระองค์ผมจะเริ่มต้นนะครับขอพรสำหรับพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ต่อพระเจ้าและเผื่อ